หมด ความหวังนั่งน้ำตาลินข้าวปลา บอกกินนั่งลินกินแต่เหล้าขาว ต้องร้องเพลงนี้นะเพราะว่าผมบอกแล้วว่าวันนี้ผมผิดหวังมากครับหลังจากที่เราไปตัดผมมาตอนนี้ถ้าทุก อี พี จะ real time มากทุกคนจะรู้เรื่องราวไปพร้อมกับเราถ้าเป็นไปตามไทม์ไลน์เนี่ยหลังจากตัดผมเนี่ยผมบอกเลยว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่บ้าบอที่สุดจะเป็นคลิปที่บ้าบอที่สุดแล้วจริงๆแล้วต้องเป็นคลิปเอาจระเข้ทั้งตัวครับไปแช่ในน้ำทะเลแต่ผมไปตามหาเนื้อจระเข้มาเขาบอกว่าได้ทั้งตัวแต่ว่ายังไม่ได้เลยต้องสั่งไว้เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ fail ครับเราก็เลยมานั่งพักผ่อนกันที่นี่ครับแล้วก็หมด ความหวังน้ำตาลินน้ำตามดแดง <laughs> จากลอยเฮนรี่ หนังมีสุวรรณภูมิมานั่งดูไอ้นี่ผมเคยขึ้นไอ้เครื่องบินนี่นะพี่ไอ้แอร์เอเย่นเลยอะ
เอเชีย
แอร์เอเย่นบินกับเราเอเย่นทั้งลำเรือ เยี่ยวชมพูยังกัปตันอะแล้วพวกแอร์เนี่ยต้องงานข้างในเท่านั้นนะ
สายแอร์บัตเหรอ
เข้าเรื่องครับคือก่อนกลับมาจากฟาร์มที่เราไปเอาเนื้อจระเข้นะครับเราได้สิ่งสิ่งหนึ่งมาครับผมเลยอยากรู้แล้วก็อยากทำลองกินดูนะครับนั่นก็คือไข่จระเข้ไข่จระเข้มาครับผมจำนวนสามใบผมว่าแม่งไม่ใช่ทุกคนที่แม่งจะแดกครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยไอ้จุกไปซื้อไข่จระเข้ไหมแม่เจียว <laughs> มันไม่ใช่ไงเข้าใจว่ามันเป็นโอกาสพิเศษมากแล้วก็ไข่จระเข้เนี่ยใบยี่สิบถูกถูกมากตอนแรกผมคิดว่าใบละร้อยเฮ้ยเฮ้ยรอบหน้าเอาไข่นกกระจอกเทศนะแต่วันนี้เพื่อความไม่เสียเที่ยวขัดความเฟลเราหน่อยอุตส่าห์ไปตัดผมมาแล้วนึกว่าโชคดีเบญจเพสเนี่ยโอ้บาวเบญจเพส <laughs> นี่ครับผมไข่จระเข้ครับเขาจะแบบเหมือนเอาไอ้ที่ซีนอะเนาะลองแกะดูไหมฝาแลบเธอมันอะ ฝาแลบฝาแลบแป๊บแป๊บกดแก๊บมาลงกุ๊บกับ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 นี่ครับผม
มีกลิ่นไหมดมแล้วมีกลิ่นไหม
ไม่มีกลิ่นอะไรเลยพี่ว่าเปลือกมันแข็งไหม
เฮ้ยโอ้โหบินลำเบลอเลย
อุ้ยอุ้ย โห วันนั้นจะมาขึ้นไงซื้อตั๋วแล้วทำไมไม่มีสุวรรณภูมิดอนเมืองอะ
มึงนั่งเป็นตลกเลย
ไอ้เหี้ยสตาร์ทเครื่องแม่งก็ถึงแล้วไอ้สัตว์เอางี้ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเพราะว่าผมก็ไม่อยากเสียเวลากับเรื่องเหี้ยอะไรพวกนี้หรอก <laughs> เอาตรงๆนะตอนแรกอะจะไปให้ที่บ้านกินกะจะแบ่งกันคนละใบสองใบอะให้พ่อแม่กินหน่อยว่าเฮ้ยไข่จระเข้เป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยวันนี้เดี๋ยวทำกี่อย่างดีสามอย่างไหมเจียวดาวต้มดูว่าเราจะกินไข่ต้มของไข่จระเข้ได้ไหมแล้วก็เวลาเอามาเจียวเนี่ยมันจะอร่อยไหมเอาง่ายๆอย่างนี้เลยมาตั้งเตาก่อนไหมแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรดูไม่อยากดูผมก็ดูเครื่องบินขึ้นไปแล้วกันทำอะไรให้เกียรติเสื้อ Off-White กูด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกางเกงออฟฟิศนะเว้ยหน้าออฟโรด <laughs> ได้ไปตับหนึ่ง <laughs> เครื่องบินขึ้นเยอะว่ะขึ้นถี่เลยถ้าไม่ตั้งเตากูจะขึ้นละ น้ำตาหมดแดงใบแรกครับผมเราจะมาใน part ของการเจียวก่อนนะครับอ้าวไอ้เหี้ยยังไม่ติดเตาไอ้สัตว์จะดาวซะแล้ว <laughs> มาเด้อคือตอนนี้ผมอยากรู้ว่าแม่งไข่มันจะแข็งหรือเปล่าไงไข่กูเนี่ยไม่ใช่ไข่จระเข้นะโคตรหรูหรูที่สุดในสามโลกครับผมเราไม่ใช้น้ำมันธรรมดานี่ครับผมใช้น้ำมันมะเงกครับผม <laughs> น้ำมันมะกอกครับ <laughs> ลองดูหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้นะเอาน้ำมันมะกอกมาเนี่ยเพราะว่าผมอยากได้ความหอมของน้ำมันเขาเพราะน้ำมันเขาจะกลิ่นไม่เหมือนปกติพี่องเขาซีเรียสเรื่องมุมกล้องอยู่นะครับตอนนี้โอ้อย่าซีเรียสเลยพี่คนดูก็ซีเรียสพอแล้ว
เฮ้ยโหกระทะดีนะ
<laughs> ดูดิ
อ๋อเชฟอีฟนี่เลือกตะหลิวอะไรมาอย่างดีเลยเพราะ
ผมเลือกมาแบบรู้เลยกระทะไม่มีติดเลยนะแม่งติดตรงผมเนี่ยเดี๋ยวเราลองตอกดู
โอเค
อุ้ยมันหนาเนี่ยนี่ไม่แตกเลยอะเนี่ยดูเดี๋ยวคุณผู้ชมเป็นไข่ไก่ก็ไปแล้วนะคุณ อุ้ยเปลือกหนามากเลยอะโอ้แล้วตัวอ่อนจะออกมาไงวะน่ะอ่ะลองดูลองดูลองใช้นิ้วจิกดูกัน มาแล้วครับนี่ครับอุ้ยพี่มันเป็นเหมือนเนื้ออะไรไม่รู้อะมันเป็นใสๆอะดูเด็ดูเด็เห็นป่ะเนี่ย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 ดูเด็ อ่ะลองดูแล้วกันคุณผู้ชม แล้วไม่มีไข่แดงด้วยไอ้เหี้ยดูเด็
อ๋อก็เนี่ยไข่โอ้โห
คุณผู้ชมครับ ข้อมูลอย่างหนึ่งครับตอนที่เราได้ไข่มาเขาบอกว่าไข่จระเข้นั้นมีไข่ขาวที่เข้มข้นและหนามากๆเขาบอกว่าการดาวหรือเอาไปต้มเนี่ยไม่เหมาะแล้วก็อาจจะทำให้ไม่สุก
คือสุกแต่ไม่ไม่เนื้อแข็งแบบไข่เป็ดไข่ไก่
ใช่ครับดูครับอย่างเงี้ย
ดูหน่อย
เนี่ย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 เขาบอกจะดาวไงก็ใส เฮ้ยหอมว่ะเอาตรงนะไข่ดาวนะตอนนี้เลยนะหอมกว่าไข่ไก่เดี๋ยวลองเร่งไฟหน่อยดูว่าไข่มันจะสุกไหม ดูครับคุณผู้ชมครับไม่สุกครับดูครับ ดูครับมันเป็นวุ้นๆเลยอ่ะมันไม่สุกจริงว่ะ โหพี่ดูดิเติมมันมะกอกหน่อยไหม
ได้ครับผม
แล้วมันมะกอกระดับโลกนะเว้ยเฮ้ยอย่ามาดูถูกกันนะดูดิไข่แดงเปล่าๆน่ากินมากตอนนี้หลังจากเราดาวไปสักแป๊บนึงนะครับก็เป็นไปตามที่เขาบอกคือไข่ดาวเนี่ยยังไงแม่งก็ไม่สุกไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเหมือนไร้สาระเนี่ยไอ้เหี้ยแต่แม่งก็ไร้สาระนะ <laughs> ถ้าเป็นไข่ไก่นะครับเพื่อนๆผมบอกเลยว่าตอนนี้ไหม้ไปแล้วเอาคุณดูเดี๋ย แม่งไม่ไหม้อ่ะมันหนามากเลยด้วยพี่แล้วผมบอกเลยว่าสิ่งที่ผมพบนะครับอย่างแรกคือแม่งไหม้ยากมากถ้าเป็นไข่ธรรมดาเนี่ยแม่งไหม้ไปแล้วดูเดี๋ยวสียังสวยอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาพักไข่แดงเขาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราลองกลับไหมสตาร์ทรถเลย <laughs> เอาดูดิ มันไม่สุกจริงพี่ถ้าต้มผมว่าแม่งจะประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างนี้เลยอะที่ฟาร์มเขากำชับมาเลยว่าคุณต้มยังไงก็ต้มไม่สุกดาวยังไงไข่ขาวก็ไม่สุกไอ้เหี้ยแล้วไข่มันทนมากเลยอะไม่ไหม้นะพี่เราเปิดไฟแรงมากเลยนะเออเฮ้อไม่ธรรมดา <laughs> คือตอนนี้เราดาวจนมันเหมือนแบบแป้งกุ้ยช่ายอ่ะแป้งหอยทอดแป้งกุ้ยช่ายอย่างนี้เลยอ่ะสังเกตนะครับตรงนี้มันจะไม่สุกนะครับตรงนี้มันพฤหัสอยู่ อ้าวไม่ได้อ่ะ <laughs> ผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละ โอเคพักไว้ก่อนนะ ไม่ค่อยดีมาถึง วิธีที่สองครับผมเมื่อกี้ผมทำดูเนี่ยไข่ต้มไม่น่า work ผมว่าน่าจะเหลือแค่ไข่เจียวไข่ดาว
อ้าวแล้วคุณเป็นราชาไข่เจียวด้วยไง
ดูไข่ขาวครับไข่ขาวเหมือนวุ้นเหมือนเจลาตินอะและไข่แดงก็จะหนาๆหน่อย ไม่มีกลิ่นเลยเราปรุงกันหน่อยไหมเผื่อจะกินได้ ผมจะบอกเพื่อนๆเลยว่าถ้าดูมาถึงจุดนี้นะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะไปเอาจระเข้ทั้งตัวแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำทะเลไม่รู้ผมจะทำทำไมครับหลายคนก็ด่าครับแต่เดชะบุญนะเฮียคนขอเยอะกว่าคนด่าก็ต้องทำตามมาคุณผู้ชมฆ่าไม่ตายนะ
ตายเรื่องอาหารป่ะ
เรื่องผู้หญิงอะไร โอเคประมาณนี้นี่ครับ เขาบอกว่าตียังไงมันก็จะไม่ละเอียดมันจะไม่เป็นเหมือนไข่ไก่ที่เรารู้อ่ะอันนี้เราอยากพิสูจน์ว่าถ้าเอาไข่จระเข้มาเจียวเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับเจียวแบบเพียวๆไม่ผสมอะไรเลยมิกเซอร์ไม่ต้องสั่งเลยเฮ้ยพี่ขอ on the rock ผมอยากทิ้งตัว ยังไงก็เป็นแบบไตๆลงเลย สองคำเลยนะที่จะพูดกับไข่เจียวจระเข้นะเค็มแน่เค็มแน่ <laughs> กินน้ำปลาทั้งนั้น <laughs> เฮ้ยแต่ทรงดีนะ ทางไข่ดีทางไข่ดี
แล้วทางบ้านอ่ะ
ทางบ้านแย่เหมือนเดิมยังไม่ดีขึ้นเลยหลายปีแล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ยดูข้างหลังดูข้างหลังอ่ะดูดูข้างหลังไม่ข้างหลังกูเนี่ยดูข้างหลัง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ไข่เจียวสุกคุณไข่เจียว work คุณอาราม
ตั้งชื่อคลิปแบบฆาตกรรมไข่จระเข้
โอ้โห เอาคุณดูดิ นี่ผมไม่ได้แกล้งนะครับคุณอารามผมคือยอดพีระมิดอะของไข่เจียวอะผมบอกเลยว่าขอบคุณพี่เจมส์จริงพี่เจมส์หลังไมค์มาบอกว่าเออมีคนตามมาเยอะเลยจากที่ผมไปหาไปนั่งเล่นพี่เจมส์เป็นคนน่ารักมากแกก็บอกว่าเออแกสามารถช่วยคนที่ทำมาหากินกับทำดีได้นะเว้ยลองดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่าไอ้เหี้ยหรือว่าเราควรจะทำอะไรทิ้งไว้ก่อนที่ผมจะทำไม่ไหวดีวะนะเอางี้ดีกว่าเราขอเป็นสื่อกลางนำกุศลเนี่ยมาแบ่งปันเพื่อนๆเองเอาเป็นว่าผมเอาบุญมาฝากเดียวดีกว่าเราแม่งเหี้ยมาเยอะแล้วเราขอว่าเติมเต็มให้เขาหน่อยไปช่วยน้องๆทริปแรกนะครับผมเดี๋ยวรอรับบุญกันทั่วหน้า ผมบอกเลยว่าท่วมท่วมท้นครับดมกลิ่นกันนะ เค็มแน่ ดีแต่ว่าอย่าไปนับเรื่องเค็มนะเค็มแน่ <laughs> เหมือนมันกินหอยทอดอะไข่จระเข้ถ้าเอามาเจียวมันจะคล้ายๆอส่วนถ้ากินแบบไม่ต้องผสมเลยอะอร่อยแปลกมากเลยอะเพื่อนๆครับไปหาซื้อไข่จระเข้มาเจียวกินกันไอ้เหี้ยแม่งอร่อยมากแต่ว่าไข่ดาวยังไม่รู้นะเอางี้ครับชิ้นส่วนนี้เป็นชิ้นส่วนของไข่ดาวครับเดี๋ยวเราลองกินไข่ดาวไหม อุ้ยขนลุกทั้งตัวเลยสัตว์ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจเฮียเอ้ยรสชาติทรมานเฮียผมให้คุณชิมก่อนมา แบบไม่ต้องแสดงนะ อุ้ยน้ำตา
แล้วไข่แดงอร่อยแต่ไข่ขาว
ผมบอกเลยว่าไข่ขาวจระเข้นะครับแดกไม่ได้เลยเว้ยคือแม่งเหมือนแบบเราแดกเจลาตินหรือวุ้นหรือเหี้ยสักอย่างที่แม่งแบบแย่ๆอ่ะไม่มีกลิ่นคาวแต่ว่ารสสัมผัสมันอ่ะเหี้ยมากสัมผัสแม่งเหมือนวุ้นแม่งเหมือนแบบอะไรที่มันแหยะอยู่ในปากอ่ะไอ้เหี้ยผมบอกไม่ถูกแต่ว่ามันมันไม่ควรจะแดกเข้าไปอ่ะมันควรจะทำให้สุกกว่านี้เขาเลยบอกว่าไม่ควรจะนำไปต้มเพราะว่าต้มยังไงก็ไม่สุกผมเชื่อแล้วครับผมจะเอาอันเนี้ยไปฝากแม่หน่อยเอาของไปฝากญาติผู้ใหญ่หน่อย เฮ้ยเอ้ยนอกจากไม่ได้อะไรแม่งปิดได้เหี้ยมากก็ถือว่าเป็น อี พี ขั้นๆแล้วกันระหว่างรอตัวจระเข้ที่เราสั่งไว้นะครับไข่ยังอ้วกถ้ามึงแดกเนื้อไปอย่างนั้นนะมึงอ้วกแน่จึงพาเราไปพิสูจน์ว่าถ้าเอาจระเข้เนี่ยไปแช่ในน้ำทะเลจะเปื่อยกว่าเดิมไหมจะอร่อยไหมไม่ทำให้ผิดหวังครับทั้งตัวแน่นอนครับผมผมบอกเลยว่าใส่ชุดแดงใส่ชาละวันไม่กลัวพี่อ้นใส่มึงคอยดูเลย <laughs> ครับผม อี พี นี้ถือว่า อี พี ขั้นๆแล้วกันแต่ว่าก็ทำให้รู้ว่าบางคนเนี่ยไม่เคยเห็นไข่จระเข้รีวิวว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ไม่เฮี้ยก็หมาโดนรถทับอะไปละสวัสดีครับเจน